สวัสดีครับ พี่น้องชาวลาหู่ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในงานเปิดงานสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีลาหู่นานาชาติครั้งที่ 1 ปี 2567 ในวันนี้ ผมขอชื่นชมในความรัก ความสามัคคีของพี่น้องชาติพันธุ์ลาหู่ที่เล็งเห็นความสำคัญในการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี และเชื่อมสัมพันธภาพอันดีงามของพี่น้องชาติพันธุ์ลาหู่ที่กระจายในทั่วโลก ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกท่านครับ ผมพร้อมให้การสนับสนุนในการสืบสานด้านศิลปวัฒนธรรม ในทุกชาติพันธุ์ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตกหรือภาคใต้ โดยเสมอภาคและเท่าเทียมโดยไม่เลือกปฏิบัติ โดยหวังอย่างยิ่งว่าการสนับสนุนของผมจะสามารถทำให้ชาติพันธุ์ต่างๆ รักและหวงแหน และร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีของตนต่อไป ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในดวงใจของพวกท่านทุกท่าน รวมทั้งเป็นเรื่องที่ทางตัวผมเอง ทางรัฐบาลนี้ ให้ความเป็นห่วงเป็นใยและให้โอกาสเสมอคำว่าโอกาส ถือว่าเป็นอนาคตของพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้ รัฐบาลนี้จะให้ความเป็นธรรมกับการพิสูจน์ทราบได้ว่าถ้าเกิดพวกท่านเกิดที่นี่ ลูกหลานเกิดที่นี่ จะได้รับการเข้ากระบวนการในการขอสัญชาติได้ โดยที่ท่านจะเข้าถึงสิทธิพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา เรื่องการสาธารณสุข และสิทธิต่างๆ ซึ่งผมยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้จะให้โอกาสกับพวกท่านทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้ว ผมขออนุญาตเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมประเพณีลาหู่นานาชาติครั้งที่ 1 ปี 2567 แต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
Le laꞈ sheh hk'a piˇ sheˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le.